โอเคสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ball Happiness Investor กันนะฮะวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะมาแชร์และแบ่งปันกันในคลิปวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำก็ยินดีกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะ Congratulations สำหรับคนที่เป็น holder สำหรับสายทองคำด้วยเช่นเดียวกันระหว่างที่ผมถ่ายทำคลิปนี้อยู่นะต้องบอกเลยนะว่าทองคำทำ All Time High เกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากนะก็ตามที่หลายต่อหลายคนนะถ้าเกิดว่าใครติดตามช่อง Ball Happiness Investor มาโดยตลอดก็ ผมก็เห็นว่าผมมีบอก มุมมองส่วนตัวผมไว้แล้วนะฮะว่าผมมองทองคำ ไว้มากน้อยแค่ไหนอย่างไงนะฮะและที่เจ๋งไปกว่าก็คือว่าดูเหมือนมันจะเป็นไปตามที่ผมคาดการณ์หรือว่าคิดกันเอาไว้นั่นเอง โดยที่จุดหนึ่งที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญเนี่ยที่อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนในคลิปนี้ก็คือว่าแล้วหลังจากนี้เนี่ยมา reconfirm กันนิดนึงว่ามุมมองของผมทองคำพร้อมจะวิ่งกันไปที่จุดไหน กันต่อนะครับแต่ก่อนที่จะรับชมและรับฟังคลิปนี้กันอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสักนิดนึงช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์คนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและสำหรับคนที่เรียกได้ว่าได้มีโอกาสนะเข้าห้อง Signal และสำหรับคนที่เรียกได้ว่าคุณอยากฟังคอนเทนต์ดีๆในสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันเกี่ยวกับทองคำว่าเฮ้ยมันมีโอกาสไปที่จุดไหนแล้วผมก็บอกเอาไว้ก่อนล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกนะในห้องเรียนวงในได้ด้วยเหมือนกันนะค่าสมัครตกเดือนละ200 บาทเท่านั้นวิธีการง่ายมากแค่คุณกดสมัครเป็น Membership ในช่อง Ball Happiness Investor นะถ้าไม่รู้จะไปหาปุ่มกดสมัครยังไงสมัครผ่าน QR Code ได้เลยนะครับผม
โอเค ก็นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนเช้าที่ผมเข้ามาดูเนี่ยประมาณ 7:30 เนาะราคาของทองคำเนี่ยวิ่งไปที่ 4468.02 ก็เรียกได้ว่าเป็น all time high เกิดขึ้นนั่นเองฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครถือทองคำอยู่ก็ยินดีด้วย ใครที่ถือออเดอร์ forex และได้มันต่อก็ยินดีด้วยนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับโดยหนึ่งสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะบอกเล่า 90 ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับรู้กันนิดนึงนั่นคือนี่คือภาพสำคัญที่ผมมองเห็นนะฮะแต่ต้องขอย้ำอีกเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์อย่างทองคำนะครับเพราะฉะนั้นย้ำนิดนึงว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับอ่ะก็อย่างที่ได้บอกไปนะนี่คือในส่วนของกราฟทองคำเนาะ เมื่อวานนี้เนี่ยผมก็มีแชร์บางกลุ่มสมาชิกไปนะว่าถ้าทองคำยืนเหนือ 4,400 ไปได้นะฮะก็มีเป้าถัดไปที่รออยู่นะฮะนั่นคือจุดนี้นั่นเองซึ่งจุดนี้เนี่ยมันจะอยู่แถวๆประมาณ 4,900 ถึง 5,000 นะครับที่ผมเล็งเอาไว้นะฮะโดยจุดสำคัญเนี่ยที่ผมได้บอกเอาไว้ก็คือว่ากราฟ day นะฮะ อันแรกก่อนเลยคือส่วนของกราฟ day เรามาดูกราฟ day กันนิดนึงนะคือกราฟ day เนี่ยฮะต้องยืนเหนือ 4,400 ขึ้นไปให้ได้ซึ่งดูเหมือนว่ากราฟ day ยืนเหนือได้แต่ไม่พอฮะนอกจากกราฟ day แล้วเนี่ยต้องมีกราฟอีกกราฟหนึ่งคือกราฟ week ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งกราฟ week จำเป็นเหมือนกันนะที่ต้องยืนเหนือ 4,400 ตอนนี้เนี่ย day ยืนเหนือเรียบร้อยแล้วส่วน week อยู่ต้องรอวันศุกร์นะรอขึ้นวันศุกร์นะ ปิดตลาดนะครับเราถึงจะได้รู้กันนะครับว่ายังไงเพราะแน่นอนที่สุดถ้าเกิดว่าสามารถยืนทะลุขึ้นไปได้นะราคาทองคำก็มีโอกาสจะไป 4,900 ถึง 5,000 อย่างที่ผมได้เล็งกันเอาไว้คำถามที่สำคัญไปกว่าคือแล้วเพื่อนๆพี่ๆทุกคนละครับคุณคิดยังไงกันฮะว่าทองคำจะไปกันที่จุดไหนแต่จุดที่สำคัญไปกว่าก็คงกลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยราคาของทองคำมันดีดตัวพุ่งขึ้นไปพอสมควรเลยหลายต่อหลายคนอาจจะเป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่ายินดีเพราะว่าฉันถือครองอยู่ก็ยินดีกับพวกเราด้วยส่วนใครบางคนอาจจะได้บางออเดอร์กันไปนะฮะก็ยินดีกันไปด้วยเช่นเดียวกันแต่อาจจะมีใครบางคนที่เรียกได้ว่าคุณตกรถหรือว่าไม่มีความรู้เกี่ยวกับทองคำเลยแบบนี้เนี่ยผมอยากจะบอกคุณนะว่ามันยังมีทางแก้อยู่นะฮะซึ่งผมเนี่ยพูดรายละเอียดในคลาส Gold Investing อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในคลาส Gold Investing จะสอนเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำไม่ว่าจะเป็นการเทรดรวมไปถึงการลงทุนในระยะยาวด้วยเช่นเดียวกันก็ถ้าคุณสนใจก็สามารถทักเข้ามาที่ QR code นะ มันจะเป็น LINE แอดของผมเนาะแล้วก็พิมพ์ GLD เข้าไปได้เลยนะครับในขณะเดียวกันนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่คุณสนใจแบบโอ้อยากได้สัญญาณสัญญาณในมุมมองแบบที่ตัวผมเองเนี่ยลงทุนเพียวๆเลยว่าเอ้ยไม้ไหนผมลงทุนซึ่งต้องย้ำนะฮะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะแต่ถ้าคุณสนใจก็ทัก QR code ตัวเดียวกันแล้วพิมพ์ AA26 ได้เช่นเดียวกัน AA26 เนี่ยเราจะพูดเกี่ยวกับ asset allocation นะฮะแล้วรวมไปถึงเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเลยในขณะเดียวกันก็จะมีการลงทุนที่เป็นทรัพย์สินที่ผมลงทุนอยู่ด้วยเช่นเดียวกันเราจะมีรายละเอียดกันในนั้นกันและผมบอกเลยถ้าการเงินคุณ strong นะการลงทุนคุณก็สามารถ strong ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ขอให้ทุกคนโชคดีและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผม
มาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่ามุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยเรียกได้ว่าเราสามารถลงทุนในทองคำแล้วก็จับจังหวะดีๆไปจนถึง สิ่งสำคัญเนี่ยต้องบอกเลยว่าในคลาส Gold Investing ที่ผมพูดผมมี valuation ทองคำไว้ด้วยนะ ซึ่งหลายคนคงงงว่าเฮ้ยทองคำมัน valuation ได้ด้วยเหรอวะ ก็แน่นอนถ้าคุณสนใจก็ลองทักเข้าไปนะในคลาส Gold Investing ได้เช่นเดียวกันจะเจออะไรที่แบบสุดยอดมากๆตั้งแต่ basic ไปจนถึงในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถทำได้เลยเช่นเดียวกัน Gold Investing เนาะ GLD นะครับที่ไลน์ของผมเนาะหรือถ้าใครแบบ อยากทำงานง่ายขึ้นนิดนึงแต่เป็นโฟกัสเรื่องการเงินก็ทัก AA26 เข้าไปได้เลยและคุณจะรู้นะฮะว่าการเงินเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกในสภาวะที่เศรษฐกิจมันดีนึกออกปะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มเพี้ยนเริ่มหนักเริ่มพังเริ่มแย่คุณจะพบเจอครับว่าผู้คนส่วนใหญ่มักจะเจออุบัติเหตุพิษของเศรษฐกิจมาทำร้ายในช่วงเวลาแบบ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทองคำในสิ่งที่ผมพูด หรือแม้กระทั่งการจัดการด้านทรัพย์สินของคุณเป็นการเงินของคุณให้มันสตรองอาจจะเป็นทางรอดของคุณก็เป็นไปได้นะครับก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะจะเป็นหนึ่งคนที่เป็นคนที่โชคดีกับการเงินและการลงทุนในอนาคตต่อจากนี้กัน นะครับก็อย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับและอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันผ่านการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะ แล้วฝากเอาไว้สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยก็แล้วกันนะครับว่าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องเงินฮะคุณจะเป็นหนึ่งคนที่เข้าใจในชีวิตผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้จนจบมีโอกาสได้พบกันในคลิปหน้านะฮะไปแล้วบ๊ายบาย